วิธีการล้างไขมันที่เกาะอยู่ในลำไส้เราทำยังไง ครูพิลิตจะมาแบ่งปันวิธีการง่ายๆเลยคือ เราต้องกินผักผลไม้หรือกินน้ำเยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่รู้จักการกินน้ำหรือไม่ชอบกินน้ำไม่ชอบกินผักผลไม้ ครูพิลิตอยากจะแนะนำเลยนะครับว่าเป็นไฟเบอร์โรเซ่ตัวนี้ เพราะว่าไฟเบอร์โรเซ่ตัวนี้นะครับจะช่วยในการล้างสารพิษหรือว่าดีท็อกของเสีย ไปไล่ไขมันที่เกาะตามลำไส้ของเราได้นะครับ ตัวนี้แหละครับ ถ้าเราไม่ทำนะครับ นานไปเราจะเป็นคือจะเป็นโรคที่เราคาดไม่ถึงอย่างเช่นมะเร็งลำไส้หรือกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะ หรือว่าเป็นคนท้องผูกหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าท้องใหญ่อะไรพวกนี้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีท็อกลำไส้ตัวเองเลยครูดิตแนะนำนะครับว่าตัวนี้แหละเป็นไฟเบอร์โรเซ่ที่เหมาะที่สุด แต่ถ้าวิธีหนึ่งถ้าเพื่อนเป็นคนที่ชอบกินผักผลไม้อยู่แล้ว กินน้ำเยอะอยู่แล้วก็โอเค แต่ถ้าไม่ชอบเลย ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ เพราะตัวนี้กินง่าย แล้วก็ขับถ่ายง่าย ขี้ดีนะครับครูดิตแนะนำเป็นตัวนี้ไฟเบอร์โรเซ่เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนที่นะครับอยากจะล้างไขมันที่เกาะอยู่ในลำไส้ของเรา ตัวนี้แหละครับไฟเบอร์โรเซ่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ